ชาติปล่อยก่อนปล่อยจะอุ้มอะไรเนี่ย
อีกนิดเดียวเองจะถึงเตียงแล้วนะ
จะบ้าแล้วนี่อย่ามาทะลึ่งนะ
ทะลึ่งตรงไหนเราแต่งงานกันแล้วนะ
อืม
นี่ กว่าจะถึงวันนี้ได้ ผมตื่นเต้นมากเลยคุณรู้ไหม
ดูสิทำไมฉันจะไม่รู้ บุกน้ำลุยไฟมาตั้งเท่าไหร่สู้กับพวกผู้ก่อการร้ายสู้กับพวกค้ายาเนี่ย แต่เมื่อกี้ยืนปากสั่นพูดผิดพูดถูกตอนเข้าพิธีวิวาห์นี่อายคนเขานะกลัวว่างานจะล่มรู้หรือเปล่า
ก็คนเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องนี่
ก็จริงนะ เก่งก็แค่
พูดให้ดีนะไฟหลู
ทำไมถ้าเกิดฉันพูดไม่ดีแล้วจะทำอะไรฉันหรอนี่อย่าลืมนะว่าหน่วย เค ซี เอ เอส เนี่ยมีฉันเป็นรองผอ.ส่วนนายเนี่ยเป็นลูกน้องของฉัน
ไม่ทันไรก็ข่มทั้งนอกบ้านในบ้านเลยนะ ไม่รู้แหละ ผมไม่ยอมไม่มีทาง ให้รู้ซะบ้างว่าเป็นเมียชาติเนี่ย ต้องเจออะไรบ้าง
เอ้ย ชาติจะพึ่งนี่แขกยังกลับกันไม่หมดเลยนะ
ไม่รู้อะ ผมเป็นคนหัวแข็ง
โอ้ยคนหัวแข็งหรอ
อืมอืม
ยังไงก็ยังหอมหน้าผากฉันละกัน
ล่ะ
อืม
ไม่ให้หอมล่ะ
ไม่ให้หอม ไม่ให้หอมแก้มขวาด้วย
ล่ะ
ไม่ให้หอมไม่ให้หอมแก้มซ้ายด้วย
ล่ะ
พอแล้วไม่ชอบให้เกาะฉันแน่นๆน่ะ
ชอบให้เกาะแน่นๆเหรอ
ไม่ใช่
บอกมาว่าแกเป็นใคร